เบนซ์ GLC ตัวท็อปดีเซล facelift ป้ายแดง 4 ล้านบาท วันนี้เหลือเพียง 2 ล้านบาทเท่านั้นครับ คันนี้เป็น GLC ตัวท็อปเครื่องยนต์ดีเซลตัว facelift แล้วนะครับ รถปี 20 ครับ เจ้าของมือเดียวประวัติศูนย์ชัดเจน ตัวถังสีดำหล่อๆ แบบนี้เลยครับ มาพร้อมกับชุดแต่ง AMG รอบคันครับ กระจังหน้าตราดาวครับ ไฟหน้าอัจฉริยะ multi-beam เลี้ยวตามพวงมาลัยครับ ล้อ AMG ขนาด 19 นิ้วครับ จานเบรกเจาะรูพร้อมกับสัญลักษณ์คาลิปเปอร์ Mercedes-Benz กาบบันไดข้างมีให้ครับผม ประตู keyless ทั้งหมด 4 บาน ชุดแต่งด้านหลังแบบ AMG ท่อออกคู่ AMG ครับ ฝาท้ายแบบไฟฟ้าสามารถเตะเปิดได้ครับ นี่ด้านท้ายครับไฟ LED เป็นแบบ facelift แล้วนั่นเอง ภายในของคันนี้ครับเป็นตัวท็อป AMG ครับพวงมาลัยทรงสปอร์ต 3 ก้าน ปรับแบบไฟฟ้าครับ หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาดใหญ่แบบ facelift แล้วเรือนไมล์แบบ facelift แล้วเป็นแบบ Full Digital นะครับ และคันนี้ยังมีระบบความปลอดภัยนะครับ lane change มีให้ครับ Distronic มีให้แปรผันตามความเร็วครับแอร์ออโต้แยกฝั่งซ้ายขวา เบาะทรงสปอร์ตนั่งนุ่มสบายครับ Memory Seat ให้ทั้งหมด 3 ตำแหน่ง และก็มีหลังคากระจกให้แบบนี้ 2 ตอน พร้อมกับเป็นเครื่องเสียง Burmester ตัวท็อปจากค่าย Mercedes ครับ ด้านหลังนั่งสบายไม่แพ้ด้านหน้าเลยครับ ผู้ใหญ่ 5 ท่านแบบสบายๆเลย แอร์ตอนหลังมีให้ครับ ช่องเสียบ USB Type C มีให้ 2 ช่องครับ ม่านด้านหลังมีมาให้ด้วยนะครับ มากับตัวรถแบบนี้เลย ใครที่กำลังมองหารถ SUV พรีเมียมเครื่องยนต์ดีเซลทนทานประหยัดน้ำมันนะครับ เติมน้ำมันเต็มถังวิ่งได้เกือบพันโลเลยนะ และที่สำคัญตัวนี้เป็นตัวท็อป AMG นะครับ ออปชั่นแน่น ออปชั่นเต็มนะครับ ช่วงล่างแบบ AMG และเป็นรถที่ประวัติดีเจ้าของมือเดียวเข้าศูนย์ทุกระยะ รถเดิมไม่มีชนหนักครับ เรามีใบรับรองจากวันทูคาให้ด้วยถ้าพบดังกล่าว เราซื้อคืนเต็ม 100%แน่นอนครับ รถดีๆ สวยๆ ราคาดีแบบนี้มาไวไปไวครับ ช้าหมดอดได้รีบนัดดูรถด่วนกับพวกเรา